อะไรอะ objective วิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งวิ่ง
เชี่ยสู้
อุ้ยไอ้เหี้ยรอด เอาพวกมึงดูกูเหรอทำไมดูกูวะ
ๆอ่าไม่รู้เหมือนกัน
สงสัยเน็ตช้าสวัสดีพี่อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
ตกใจไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้
มึง
เหี้ย
ผีเวร
ลองมึง
มันหันมา
มึงมึงลองไปอยู่ข้างใต้มาดูดิมึงลองไปอยู่ข้างใต้มาดูดิ
มันจะมอง
เว้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ย
แวบพ่อ
พ่อ พ่อมึงอะไอ้เหี้ยตะโกนนะพ่อมึงอะ
อยู่อยู่นิ่งอยู่นิ่งๆไม่เป็นหรอก
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
ตะโกนทำเหี้ยอะไรอะ
ลืมเปิดไฟไอ้สัส
ทางนี้ทางนี้
ไอ้เหี้ย เหี้ยเน็ตกูปิง
<laughs> เน็ตปิง
เงี้ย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 
เมื่อกี้พวกมึงพวกมึงดูกูใช่ไหม
เงี้ยเงี้ย
เออ
ใช่
มึงดูมึงดูกูแบบไหนอะไอ้เหี้ย
แบบมุมมองคนดูอ่ะ
แบบ
แบบมุมมองพระเจ้าไอ้เหี้ย
อ๋อมุม first person เหรอ หรือว่า third person
อืม
เป็น first หรือ third
แบบเทียน แบบไหน แบบไหนไม่รู้อ่ะ
ฮะ แบบแบบ Free Fire ไหมเห็นกูแบบ Free Fire ไหมหรือยังไง
ไม่มองบุคคลที่หนึ่ง
บุคคลที่หนึ่งนะงั้นก็แปลว่าดูกูไอ้เหี้ยหลบหลบในหญ้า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 ซ่อนซ่อนซ่อนมันบอกให้ซ่อน ซ่อนนั่งนั่ง
หมอบปะ
นั่งนั่งนั่ง
เชี่ยกระตุก
เหี้ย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 ของเขาหาพ่อหมอสัตว์
ทำไมมันมองกูวะไอ้เหี้ยโอ้
คือเหี้ยปอนไอ้สัส
ทำไมมันมองกูวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เวง
ทำไงอะทำไงอะทำไง ทำไง มันทำยังไงอะผ่านยังไงอะผ่านยังไงอะ
โอ้เหี้ย รอมันไปเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันก้มจะมาแดกไอ้เหี้ยดูดูหน้าตามันน่ากลัวมากนะ
ฮะ
ไปเลยไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ยแหละ ไอ้เหี้ยไปไม่ได้สัตว์
ฮะ เหี้ยอะไรวะ
ไปยังไงไปยังไง เฮ้ยมึงลองวิ่งไปคนดิลองวิ่งไปสักคนดิ
มันไปเอง
ตายหาได้ยังไงกูยังไม่รู้เรื่อง
โกโก้ ไอ้เหี้ยไปตรงไหนวะเออแล้วไปยังไงวะ
ไม่รู้ลองวิ่งดูดิ
อ๋อนี่นี่อ้าวไอ้เหี้ยกูโดน
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้มิวผ่านยังไงมิวไอ้เหี้ยผ่านยังไงอะ
โอเคกูเจอ
ตอนตายมี jump scare ไหมตอนตายมี
กูไม่สนไอ้เหี้ย
jump scare ไหม
กูโดนแดกอีกแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ jump scare มันเป็นสีแดงเลยเหมือนว่าเราอยู่ในปากมันอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงเร็วขึ้นมาดิเฮีย ไอปอนไปยังไงปอน
กูเดินไปกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้ากูโดนอีกแล้วเอ้า
ไอปอน <laughs> ไอปอนเป็น <laughs> ไอปอนเป็นฝุ่น <laughs> ไอปอนเป็นฝุ่นไปแล้ว ไอปอนไอปอนมันเป็นหินมันเป็นหินแล้วเป็นฝุ่นไปเลยเหี้ย
หินในปูนทราย
อุ้ยกูมาถึงแล้วว่ะ
แล้วห้องกูมาไงมาไง
เฮ้ยตามกูมากันเต็มเลยเฮีย เฮ้ยเร็วๆมานับถอยหลังสามสิบวิแล้วพวกมึงเร็วตามมาไอ้เฮีย นับถอยหลังแล้วเนี่ย พวกมึงมากันยังไอ้เฮียมึงมึงสองคนน่ะพวกกูมากันแล้วเนี่ย
แล้ว จะตายอยู่แล้ว
มึงมึง มึงมึงต้องมามึงต้องมาตอนที่มันก้มนะเว้ย ไอ้เหี้ยถ้าถ้านับถอยหลังเสร็จนี่ไอ้พวกนั้นจะตามมาไหมเนี่ย
อะไรทำไมเนี่ย คืออะไรวะ เอ้าวิ่ง
เฮ้ยไม่รอกูเลย กูตาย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  ไอ้เหี้ยกูตาย พวกมึงวิ่งให้ได้รอดรอดให้ได้นะทุกคนรอดให้ได้
เฮ้ยกูจะรอดปะวะ
เอา
โอเค
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
หน้าจอกูดำปีเลย
เหมือนกูเลยเหี้ยตายไงเหี้ยตำปี
กูรอดแล้ว
แฮ่แห่พ่อมึงอะ
อะไร
เฮ้ยอันนี้เหมือนที่เราเล่นกันเลย
เกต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 
เออ
อ้าวปิดหูไปแล้วไอ้เหี้ยกำลังจะบอกว่าไอ้เมลบอกคิดถึงจุ๊บจุ๊บ แมปอะไรอ่ะเราเคยเล่นแมปนี้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
คล้ายๆอ่ะวันนั้นเออก็ว
อืมั
นนั้นที่เราเฮ้ย
อะไรอ่ะ นกไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าคนครบ
วันนั้นไงที่เราเล่นกันอ่ะโฟก
เอออ๋อ
ที่เราเล่นกันอ่ะ
มันมันก็คือแมปนี้แหละแต่แค่อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนด่านเฉย เฮ้ย
เหรอ
มันจะแห่ไหมเนี่ย
จริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ เต็มเดี๋ยวก็ได้เหี้ย
เหี้ย
มึงอยู่ไหน
ที่มันจะขโมยกูไหมอ่ะ
มึงอยู่ไหน
กูออกมาแล้วออกจากบ้านแล้ว
อยู่ในใจ คืออยู่ในใจเฮ้ย
อะไรอ่ะ ปอนทำอะไร
ไกลแค่ไหนวะ
เฮ้ย ตัวควยเนี่ย
ปอน อ๋อปอนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเพื่อนมึงเลยมิ้น
เพื่อนมึงเออเนี่ยมึง
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรขาวๆอ่ะ
ไม่รู้
มีตัวเฮียนี่ด้วย
เหมือนเหมือนพวกมาสคอต
เฮ้ย เฮ้ย
บางคน
เสียง เสียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ย
เสียงไอ้เหี้ยพ่อตุย
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มึงไม่ฆ่ากูเลยล่ะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหสัตว์ตกใจหมดเลยเหี้ย
สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ๆไอ้ปอนก็หายต่อหน้ากูเลยแบบ
เอ้าแล้วไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธกับไอ้มิวหายไปไหนวะเนี่ย
มึงไหนกันเนี่ย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนนี้กู
มึงออก มึงออกตามทางมาออกตามทางมามึงวาบมายัง
เอ้าไปไหนอะไรเนี่ย
เนี่ยพวกกูวาบมาเนี่ย มึงมึงมึงเดินมึงมึงเดินตามทางมาเลยเดินตามทางมาเรื่อยเดินตาม
กูอยู่กับใคร ตามตาม
เฮ้ยไม่มีถ้ำด้วยเหี้ย
ทางมาเรื่อย
ครับกูจะ อะไรตัวอะไรอะเหมือนนกฮูกเหมือนเอี่ยวเหมือนตัวอะไรไม่รู้ อุ้ยพวกมึงไปไหนกันน่ะ
ก็นี่ไงมาก็นี่ไงมาแล้ว
มา
ไหนอะ
ครบแล้วครบ
นี่ว่า
มาแล้ว
แล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วไปไปครบแล้วครบแล้วเฮ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
นี่ตัวคูอะไรอ่ะ
นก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 ไอ้เหี้ยนก
ในเพื่อนกู
มันคือนกมันคือนก
เพื่อนในมิ้นนี่หว่า
หนีเข้าบ้านแล้ว
มันคือนกมันคือนก
เข้าไง กู
มันคือแป้งเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มองตามด้วย ไอ้สัตว์เนี่ยตัวเนี้ยมองตามด้วยไอ้เหี้ย
เออว่ะเหี้ย
พ่อมึงหายใจใช่ไหมนะ
กินตาแตก
แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
โยมทูตไอสัตว์
มึงลองวิ่งไปแตะตัวมันดิ
ทำไมอี
กด E เพื่อเพื่อเพื่อพูดคุย
อ้าวพูดคุยได้ด้วยอ่ะ
คุยได้
เออ
คุยอยู่เนี่ย
คุณกลับมาของกินมนุษย์ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ตัว
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ่อนอย่างคุณจะจัดการเพื่อผ่านเนื้อที่ดีเป็นไปไม่ได้
เสียงดังจังไอ้สัตว์
นำคีคิเนโอะ อะเชเซเซชินออฟหาลูกแก้วสักอย่างหนึ่ง ขโมยแม่มดเซชินที่ปกป้องโดยแม่มด คนตาบอด แล้วฉันจะบอกคุณว่าต้องรู้อะไร
ขึ้นไม่ได้
ฉันจะ
มันตันแล้วอ่ะ
ขโมยวงโคจรของตัวเองแต่ลัทธิเคียก็ไม่รู้ มันให้หาลูกแก้วอะไรไม่รู้อ่ะ
มันตันแล้วอ่ะ
มันตายแล้วเหรอ
ให้กูหาลูกแก้วครบเจ็ดลูกแล้วไปขอพรกับมังกรด้วยนะ
อืม
หามันให้หาลูกเดียว
เฮ้ย กูเข้า กูเข้ามาแล้วพวกมึงเข้ามา
ไปไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อกดกดกดไปกดกดเข้ากดเข้ามาไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้เหี้ยอีกสองคนหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
อุ้ยไอสัตว์กูตกใจ
อุ๊ย สัตว์ตกใจหมดหน้าเหี้ย อะไรค้นหา
ค้นหา
มัน
รหัส
รหัส
ไล่ค้นหารหัสด้วยไอ้เหี้ยอีกสองคนหายไปไหนอะไอ้เหี้ยไอ้มิว
รหัสควยเนี่ยไอสัตว์
ไอ้มิวหายไปไหนอะ
รหัสควยเหี้ยเดี๋ยวกูทืบ
อืมนักเลงจัง
เดี๋ยวกูฆ่ามึงจริง
นี่เราพูดข้าว
อันนี้คืออะไรวะ
โห
มาตันแล้วอ่ะ
puzzle ด้วยไม่เก่ง puzzle ด้วยกู เฮ้ยอันนี้คือรหัสเปล่า
ไหนอ่ะ
ไอหุ่นเนี่ย
ไม่รู้
มันมีเหรอ
มึงลองไปแต่ง
มันให้
มันชี้อะไร
ตัวมันดิ
ไปไหนต่อ
มันชี้กูเหรอไงกูเท่ไหมเท่เท่ แน่
The fuck
นี่คืออะไรวะ
เฮียตกใจหมดเลยสัตว์ มันคืออะไรวะ
ไปออก
ไปไหน
ออกตรงไหนวะเนี่ยโอ้ย
มันคืออะไรวะ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
งั้นออกออกไปที่อื่นดีกว่าที่อื่นดีกว่า
ไปออกเถอะ ออกไปหาที่อื่น
เนี่ยแล้วกูก็หาทางออกไม่ได้แล้วมัน
ออกไม่ได้ไว้สัตว์เลย
บอกเว้ยมันมีบ้านหลังหนึ่งที่มันจะให้มึงเขียนหมึกแล้วมันจะมีผีคอยาวด้วย กูโดน
อุ้ย
อุ้ย
มันฆ่าตายแล้วกูเขียนผิดไอ้เหี้ย
โอ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยแปลว่าห้ามห้ามห้ามกดผิดอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เออนี่มีบ้านบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหมเห็นกูไหมเห็นกูไหมเออเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเรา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 ไป
หลังนี้หลังนี้
เราไปเข้าหลังอื่นก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยไปเข้าหลังอื่นก่อนดีกว่าไอ้สัส
เออ
หลังเนี้ย
อืม
เออไปเอารหัสก่อนไปหารหัสก่อน
เฮ้ยหลังนี้
ไปหารหัส
ไปหารหัส
หลังนี้ไม่ให้เขียนมันให้เขียนเนี่ยเนี่ยมันมีรหัสอยู่
ก่อน อ้าวมันมีรหัสบอกเหรอมันมีบอกเหรอ
ใช่ไหมไม่รู้ เออ
ไหนอะ
มันมันให้เขียนอะไรไม่รู้มันให้เขียนอะไรไม่รู้มึงลอง
เข้าแล้ว เข้า เข้าเข้าแล้วออกได้ไหมเข้าแล้วออกได้ไหม
ออกได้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 
โอเคได้เลย
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยมึงมากดตรงนี้มากดตรงนี้มากดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้มากดตรงนี้มากดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
โอ้ผีคอยาว
ไหนอ่ะแล้วรหัสอยู่ไหนอ่ะ
เออ กดเลยกดเลยแล้วมันจะให้เขียนอะไรสักอย่างแหละเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
และกูจะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้ามึงเขียนผิดก็ตายเขียนผิดเท่ากับตาย
ไอสัตว์แล้วรหัสแล้วมันคืออะไรวะรหัสมันคืออะไรวะเนี่ยมึงลองกดทด
ปวด
ไม่รู้
มึงลอง
นี่อ่ะ
มึงลองทดสอบดิมึงลองทดสอบดิใครใครไอคิวสูงทดสอบดิใครไอคิวสูงทดสอบ
กูทำแล้ว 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 กูทำมาแล้วไอ้เหี้ยกูวาดไม่ตรงปกไอ้เหี้ยกูโดนฆ่าตาย
ไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัตว์กูกลัวกูกลัวโดนฆ่า
อืม
เฮ้ยกดดูเนี่ยเนี่ยมันให้กดคำว่าสีเนี่ยเห็นไหม
โอเคสีกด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 ปุ๊บไม่ตายใช่ไหมอ้าว
ไม่วาดเห็นไหมเออ ตายหาแน่กูว่าแล้วกูว่าตายแน่แน่ สั่นไอ้เหี้ยสั่น
อ้าว อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
เอาตายเหรอ
ไอ้เหี้ยตาย
หายไปเลย
กลัวไปแล้ว
ไปเหอะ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 
มัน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 ให้กดอะไรมันให้กดแบบไหนมันให้มันให้กดแบบไหน
รหัสอยู่ไหนวะ
วาด ไม่วาดมึงลองทำดูเอ้ยมันให้วาดตามตัวหนังสือ
โอ้โหว่าตามตัวหนังสือเออไอ้เหี้ย
เออ
เล่นโทรศัพท์มันง่ายกว่าแบบว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงลองดูแค่ตายได้นะ
ไอปอนลองเขียนดิไอไอปอนไอปอนลองเขียนดิ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเอง ไอสัตว์ผีผ่านหน้ากู
ทำมาละ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะ
กูทำแล้วเดียว
อันนี้คือสควิดเกมเหรอไอ้เหี้ยแกะน้ำตาลแบบไหนเนี่ย
มึงไอ้เหี้ยผีตัวแดง
ผีเตียแดงๆ ตัวแดงๆ
ๆตัวแดงๆ
แตงดัวๆมาเล่น
เออ เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เอ้ยใช่กูไม่กลัวกูไม่กล้าไอ้กูไม่กล้า กูกลัว
หน้าไอ้ฟุกมึงอาจจะเขียนถูกก็ได้
กูกูไอ้เหี้ยเขียนยังไงมันเป็นตัวอะไรไอ้เหี้ยมันเป็นตัวยังไง
จริง
อ้าว
หืม
มึงแค่
ไอ้เหี้ยเออ
มึงแค่เขียนแค่ลากเส้นตามที่มันบอก
โอ้โหลากเส้นตามที่มันบอกกูจะตายแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูกูมาไหนไม่รู้
ลากไม่ เออไอ้ฟุกมันตายแน่อย่างเงี้ยมันตาย
ไม่รู้
เฮ้ย
แม่งตาย
ตายได้ฟุก
หัว พออยู่ไหนวะเนี่ย
ฟุกอย่าสั่น
ไอ้เหี้ยกูเจอผีอะไรผีกูหาผีไม่เจออ๋อเจอแล้วไอ้คน จุดผี
สู้ๆนะฟุกนะ
มึงเหี้ย
อืม
ตาย
เอายังไงอะ
เฮ้ย ไอ้ฟุกรอดไอ้สัส
แล้วเป็นไง มันไม่ให้กูแล้วอะ
อ่าแล้วมันก็มันก็ผ่านแล้วไงเออแล้วก็ไปอื่นต่อไป
เอานี่คือทำเสร็จแล้วคือได้อะไรคุยได้ไหม
แค่นั้น
ลองคุยดิ
ไม่รู้
เอ้ยมึงลองเข้าไปคุยดิ คุยได้ไหมคุยได้ไหม
เหี้ยอะไรเนี่ย
คุยได้ไหมไม่ได้อะ เฮ้ยแต่
มันไม่มีอะไร
เฮ้ยแต่แต่ตรงนี้ตรงนี้มันมีภาพนะเมื่อกี้มันไม่มีภาพตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยมันมีภาพ
ตัวเหี้ยเลยวะ
รหัสเปล่า
หอโค้งเหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่
รหัสเปล่ารหัสเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวเลขเหี้ยอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเหี้ยเห็นตัวเหี้ยไม่รู้ออกทางเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะอุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้มิ้นไอ้เหี้ยมิ้นไอ้สามมาไปเจออะไรก็ไม่รู้นะแม่งโดนด้วย
ฟ้าผ่าเหรอ
เจอกุญแจ
หายละ เอดีดีไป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 เถอะเราออกจากบ้านบ้าน
เจอกุญแจ
แล้ววันนี้มันคืออะไรอ่ะอ่ะงั้นก็ไปไอ้เหี้ยพอแล้วไป
บ้านออกจากบ้านปัญญาอ่อน
กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
ไอ้เหี้ย
มันแปลว่า เฮ้ย
อุ้ยผีเฮ้ยเหี้ยผีไอ้สัตว์
ผีกระหังผีกระหัง
อุ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เวรเอ้ยเอากู
รหัส รหัส
กู warp กู warp กู warp เข้ามาเฮียกู warp เข้ามากู warp เข้ามา เฮ้ยออก
แล้วเหมือนกูเก่งจีนมากอะไอ้เหี้ยเอ้ยให้กูนั่งแปล
มึง มึงมึงออก มึงออกไปมึงเจอผีนะมึงออกไปเจอผีนะออกไปไหม
โวย
อันนี้มันมัน
อืมระวังนะตายแล้ว
มัน มันไม่ใช่รหัสหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบ แบบเฮ้ยมันเป็น quest หรือเปล่าแบบ ให้เราทำมันนี้ปุ๊บมันจะปลดล็อกอะไรสักอย่างที่สักที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเหมือนกูจะเจอ
มีระฆังแล้วตรงเนี้ย เนี่ยห้องตรงเนี้ยไปได้ไหม เฮ้ยเข้าได้ว่ะ เฮ้ยกูว่านี่ห้อง last boss เว้ยกูว่านี่ห้อง
เขาได้
last boss เว้ย
เฮ้ยปลดล็อก อ้าวมันเข้าไม่ได้ฟุก
อ่ะเข้าไม่ได้เฮ้ยใครมีกุญแจเอากุญแจมาใส่ดิ
โอ้กูตายหายไปแล้ว
เฮ้ยเสียงครัวอะไรเนี่ย วิ่งแล้วไอ้เหี้ยมันมามันมามันมา เออห้องนี้เข้าได้ไหมเนี่ย ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยพวกกูมีกุญแจห้องไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ
นี่นี่นี่มานี่มาตรงนี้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 
นี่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 มานี่มา
นี่นี่เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยดิผีมาเฮีย เปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้ เอ้า
เฮ้ยค้นหารหัสได้
เอ้าหารหัสเอ้ารหัสอยู่ไหนอะ